สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Big Boss กันเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็อยู่ใน map Anime Adventure เหมือนเดิมนะ ก็อันนี้ผมมา login นะครับ อ่ะโอเค ผมเข้าคนแรกอีกละ ปิดเอฟเฟกต์ลงนะเอ้ยเอ้า โอ้เข้าคนสอง คนสี่เลยนะ โอเคครับ เมื่อกี้มีเสียงรบกวนนิดหน่อยผมก็เลยต้องปิดไมค์นะ เออทำไมมันแหลกจัง เดี๋ยวขออนุญาต เอฟเฟกต์ดีกว่า ปิดแล้วเหรอ ปิดแล้วนี่ เดี๋ยวผมว่า ลด F ลดกราฟิก G นี่ผมได้ตัวใหม่มาด้วยเป็นตัว mythical นะครับ ตัวนี้นี่ <coughs> นี่ผมจำชื่อไม่ได้น่าจะมาจากโจโจ้ภาค 5นะ ก็ตัวนี้แหละครับ skill ของ skill อยู่เวลานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะวางให้ดูเลย ต้องอัพขั้นสุดท้ายนี้หยุดเวลา มา เดี๋ยวปรับเป็น strong เดี๋ยวค่อยรีวิว damage อะไรพวกนี้เลย ก็ มันก็จะเป็นตีแบบซิงเกิลทั้งนี้เลยหมดเลยนะ <coughs> damage ก็ค่อนข้างแรงนะครับ damage แรงแต่ราคาอัพก็ พอแรงเหมือนกันครับ โอเคต้องรอ รอตังค์ครับทุกคน ต่อ กดไม่ได้ โอเคมาละ นี่ อันนี้อัพขั้น5แล้วก็เวล1นะครับ ก็ damage 846เลย ถ้าอัพขั้นสุดท้ายก็น่าจะ damage 1,000 กว่า เนี่ยครับผมรีวิวไปแล้วงั้นเดี๋ยวผมค่อยวางทีหลังนะครับ ไอตัวนี้คือได้มาแบบฟลุกมากเลยทุกคน คือผมเข้ามารับเพชรรายวันเสร็จปุ๊บจู่มันก็แบบผมก็เลยลองไปสุ่มเล่นๆดูแล้วผมก็ได้มาเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ <coughs> ก็ เดี๋ยวผมอาจจะอัพเป็นตัวนี้ก่อน เอาสิ ตังไม่ขึ้นตังไม่ขึ้น โอเคนะทุกคนเย่เย่ ตอนนั้นผมอยากได้ไอตัวเจี๊ยบนี้มากเลยแต่แค่ผมดวงไม่ดีนะครับ สุ่ม 1,000 เพชรแล้วก็ยังไม่ได้ คิดดูครับผมดวงไม่ดี โอเคเพราะงั้น โอเคเอ้ยเดี๋ยวนี่ไงครับ skill สุดท้ายอยู่เวลา ใช้ 12,500 นะครับ โอเคครับทุกคนเราต้องรอ โอเคนะเดี๋ยว เร็วมากมันเร็วเกินไป โอ้ยตีเร็วนะ <coughs> เดี๋ยวให้มัน โอ้ เลคเวียม เลคเวียม เลคเวียมแบบจะไม่ใช่เลคเวียม ไอตัวนี้มันตัวระดับน่าจะ legendary แต่ว่าไอตัว ชื่ออะไรวะ เดียเวเบโลเดียวา เดียวิโล เดียโบโลอ๋อเดียโบโลเดียโบโล นี่ครับผมจำชื่อไม่ได้เดียโบโล อันผมก็ยังดูในอนิเมะไม่ถึงสินะ มาจากโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาค 5ก็ สั่งขึ้นเร็ว เร็ว มันมีตัวฟาร์มตัง โอเคเอาได้แล้วเอาได้แล้ว นี่ครับ มัน ก็เดี๋ยวผมต้องเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะถ้าอยากทุกคนอยากเห็น เดี๋ยวดู skill มันก่อน skill เป็นการยังไงวะ มัน คือฮะ มันทำอะไร ว้าย เดี๋ยว <coughs> แต่สองหน้า พุ่งเข้าไปต่อ แค่นี้ ต่อยแค่นี้ แค่ต่อยธรรมดานะครับ งั้นมาดู skill กัน กดจึ๊ก สุ วุหุ้ย อุ้ย อุ๊ย ฮะผมอยู่ตรงนี้ <coughs> โอ้เมื่อกี้เข้ามิติ โอ้ cooldown เร็วเลยนะ ก็ วางหนวดอุ้ย โกอีเลคุยไม่โก ข้าสัมผัสได้ ถึงคนที่สูงกว่าข้าอีกแล้ว แต่สูงไปนะจะสูงเกินหน้าเกินตา player ไม่ได้นะพวก ดูมันคนกินนั่นได้ยัง โอเคได้ครึ่งนี้แล้ว ก็ พอเป็นแบ็กทิส มาเลย คีรัว <coughs> เว้ยซัมมอนใหม่ชุดหนึ่ง <coughs> เดี๋ยว มันก็ตัวใหญ่ตัวเดียวหรอ แต่ damage มันก็เยอะอยู่เนาะ โอเคนี่ ไททัน ไททันกินแม่เอเลี่ยนที่เอามาโกนหัวกัน ใช่นั่นแหละไม่เหรอจะว่าไป ผมเห็นอันนึง อันนี้ครับผมสงสัยมาตั้งนานแล้วคืออะไร แต่ตอนผมมาเล่นผมก็ลืมกดทุกทีเลย มาดูกันว่ามันคืออะไร ปะ อ๋อแสดงเลือด อ๋อแสดงเลือดทุกตัวเลย แสดงยังไง โอ้แสดงไกลเหมือนกันนะ โอเค ปิด <coughs> เดี๋ยวผมเอาเป็น หนวดขาว ฮะ ผมขาว เดี๋ยวนะ แล้วนี่ล่ะ ผมดำ โอ้ดีเยี่ยมครับ เดี๋ยวต้องอัพหนวดขาวถึงขั้นสูงสุด รอ ไป ยาวๆนะครับผม หนวดขาว damage ตีแรงแถมตี AOE ด้วยถึงจะตีช้าไปเดี๋ยวก็เสร็จทุกคน ก็เดี๋ยวอัพไป โอเคตอนนี้ AOE แล้ว ปิดเอฟเฟกต์เพื่อความปลอดภัยของคอมคุณ ไหนต้นไม้ Go S Yes Requiem คุยเดียเบอร์โร เอาใส่ไป อ่ะมา กดสกิลผิด โอ้ ทำไมเอเลน เป็นอะไรเลยหน้าซึมใช่ เยเดรน <coughs> เอามาเขาต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ ถ้าผมสเปกเตอร์ หนวดแก้ว เออลืมเปิดเสียงเลย เปิดเอฟเฟกต์ ถ้าผมเปิดเอฟเฟกต์จะมีเสียงที่แบบ ใช่ไหม ใช่ โอ้ โอ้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  โอ้ เดี๋ยวเบิ้ลเรา เดี๋ยว เดี๋ยวโบโล อัพ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวต้องรอ skill มา ไหนวางไปวางอัพไปอัพไป นี่หนูขาว damage แรงมากเลยทุกคน เสียงปิดดีกว่า ปิดเสร็จปุ๊บก็แปกเปียกปุกชิง โอ้ โหเอสพิเลียส ทำไมแสงได้สีมืดจัง ไม่เดี๋ยวนี่ชานี่เหรอ นี่ชานี่ทุกคน โกเอสพิเตียสชานี่ สาวอ่ะ หยุดเวลาไป เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ตอนหยุดเวลาดีกว่า เพื่อน หน้าโหดหัวคิตตี้เพื่อนกินน้ำแข็งใสด้วย อือฮึ เอเลนอีกแล้ว เอเลนสองตัว สักออนไททัน ไม่ไททัน ไททันที่วิ่งเร็วที่สุด โอเคโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยว อาจจะตัดไปตอนเว็บเยอะๆนะ Go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่เว็บ จะ50แล้ว ก็ถึง ก็เริ่มตึงๆมือแล้วนะครับก็หัวมือจุกกระจุกกัน ของอ้ำหนวดขาวตัน3ตัวยัง โอเคตัน3ตัวแล้ว เราต้องวางหนวดดำ นะอยู่เวลาอีกรอบนึงดีกว่า หยุดไปได้ หนวดดำเลย <coughs> ผมว่ายังไงก็ใกล้จบแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เพชรเท่าไหร่ เข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้านแล้วมันจะเข้าบ้านแล้ว โอ้ยไม่เข้าด้วย อู้ 4,000 เจเลนล่ะเฮ้ยวางมี โอ้ยมี damage 5,000ไม่โดน อุ้ยโดน อุ้ยเลย30เลย อู้เอามีตัวดี แต่ว่า โอ้ย โอ้ยตัวแดง โอ้ยตัวนี้ อามีนอย่างถือกับทุกคน เฮ้ยอามีนอย่างตีแรงไม่อย่างถึกเนี่ยอันนี้ใหญ่อะ ต่อไปอามีน ผมว่ายังไงก็จบในเว็บประมาณ54 55แล้วแหละ เมื่อกี้อย่างลุ้นเลย วุ50เฮ้ยหรือไม่เฮ้ยอุ้ยไม่ โอ้โหอันนี้ยังไงก็ใช่แล้วแหละ โอ้โห เป็นมือ แข็งแกร่ง ระเบิดรัวๆ ปักปัก ปัก55ทุกคน เฮ้ จะเวล55ดูกันด้วยว่าอู้ คุณดูเพชรนี่สิ ได้ถั่วมา4 อัน กับเทิร์นทูรอปี้กัน ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ กี่โมงแล้วโอเค แล้วมันทุ่มนึงให้ตู้หลี อู้ได้ quest ด้วย นี่แล้ว อู้ได้500เพชรเลยนะ เดี๋ยวผมต้องทำภารกิจอันนี้ มันก็ ผมลอง quest เยอะๆก็งั้นเดี๋ยวผมอาจจะตัดไปตอน ที่ตู้รีนะ โอเค time skip โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วพร้อมกับตู้สุ่มที่รีแล้วบูมาเข้าตู้แล้วผมขอให้ผมสุ่มได้นะ มา ขอเถอะ บูมา บูมาบูมา ผมได้บูมาผมได้บูมาผมได้บูมา บูมาบูมาบูมาแวะบูมา โอ้มือเผลอ กดหยุดอัดคลิปเฉยเลยโอเคเรียบร้อย โอเคครับขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็สวัสดีครับ